สวัสดีสมาชิก Lion ทุกคน วันนี้จะพูดถึงกิจกรรมของ Leo Leo ก็คือการรวมตัวกันของกลุ่มหนุ่มสาว ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีจนถึง ยี่สิบสี่ ปี โดยไม่เลือกชนชั้น เชื้อชาติ ศาสนา เผ่าพันธุ์ เราฝึกฝนพวกเขาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไปช่วยเหลือชุมชน และสังคมตามอุดมการณ์ของ Lion Leo เกิดขึ้นมาแล้วกว่า หกสิบสี่ ปีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จุดเริ่มต้นก็คือเป็นโครงการช่วยเหลือเยาวชนโครงการหนึ่งของสโมสรหนึ่ง แล้วได้ผลลัพธ์อย่างยอดเยี่ยม จนกระทั่ง Lion สากล ได้กำหนดให้ก่อตั้งเป็นสโมสร Leo อีก สิบ ปีผ่านมานั่นเอง โดยมีธรรมนูญข้อบังคับแยกใช้กับ Lion ออกมาต่างหาก สโมสร Leo กับสโมสร Lion ควบคู่กันไป เมื่อสโมสร Lion เป็นสโมสรแม่สโมสรพ่อจะต้องคอยดูแลสโมสร Leo ถ้าเมื่อใดสโมสร Lion ไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการต่อไปได้ ถึงกระทั่งปิดสโมสร สโมสร Leo ก็จะต้องปิดลงไปด้วย ปัจจุบัน Leo มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก และมีจำนวนมากกว่า หกพัน กว่าสโมสร มีจำนวนสมาชิก Leo มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน Leo ย่อมาจาก Leadership Experience Opportunity คือการสร้างโอกาสให้กับเยาวชน ได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมชุมชน อย่างมีระบบตามอุดมการณ์ของ Lion นั่นเอง ในระยะเวลาที่ผ่านมาภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ของเราได้มี Leo ที่มีคุณภาพ มีศักยภาพมากมาย มีผลงานระดับประเทศ และในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ ที่จะถึงนี้ เป็นกิจกรรมคืนสู่เหย้าของ Leo เป็นกิจกรรมที่น่าติดตาม เป็นกิจกรรมที่น่าเข้าไปร่วมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า Leo นี้ห่างเหินจาก Lion ไปหลายปี เพราะว่าโรควิกฤตโควิดนั่นเอง และครั้งนี้จะเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของสมาชิก Leo และเราเองจะเห็นศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนเข้ามาเติมเต็มการทำงานของสมาชิก Lion และท่านจะได้สัมผัสถึงศักยภาพของพวกเขา และท่านจะรู้ว่าทำไม Lion จึงจำเป็นต้องมี Leo และ Leo กับ Lion จำเป็นจะต้องเดินไปคู่กันตลอด และทำอย่างไร เราจะเชิญคนข้างนอกเข้ามาเป็นทั้งสมาชิก Leo และสมาชิก Lion มากๆ เพื่อสิ่งใด เราไปหาคำตอบกันในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่บึงปรีดากิจกรรมคืนสู่เหย้าของ Leo สวัสดีครับ